ระบบสังหารเทพ ตอนที่ 57 แท้จริงมันก็คงเป็นบุรุษโง่คนหนึ่ง น้องหญิงปราณกระบี่ของเจ้านับวันยิ่งร้ายกาจนัก ในคนรุ่นเดียวกันคงจะมีน้อยคนที่มีความสามารถเช่นเจ้า เรียกได้ว่านับด้วยมือข้างเดียวเป็นแน่ สวีอันฉีนางพูดอย่างเริงร่า ท่ามกลางกองเลือดของเหล่าชายชุดดำที่ชั่วช้า นางและน้องหญิงตอนนี้ต่างลงมืออย่างโหดเหี้ยม ไร้ซึ่งความปราณีใดๆ นั่นก็ช่วยไม่ได้ เพราะสองสตรีงามต่างได้ยินทุกคำที่ออกมาจากกลุ่มชายชุดดำเช่นกัน และเมื่อได้ยินได้ฟังเช่นนี้ จะให้ยั้งมือกับพวกมันได้อย่างไร พาลี่ศิษย์ติดตามของพวกนางยังนับว่าเป็นสตรีวัยเยาว์ที่ไม่ควรพบเจอเรื่องพวกนี้ ตอนนี้ใบหน้าของสองสตรีงามเมื่อต้องหยดโลหิตกลับดูส่องประกายเฉิดฉายอย่างประหลาด ทั้งสวยงามและก็ดูน่าหวาดกลัวในเวลาเดียวกัน บอกมา เหตุใดเจ้าจึงลงมือโหดร้ายกับเด็กหญิงตัวน้อยเช่นนี้ สวีอันฉีกล่าวโดยสีหน้าไร้อารมณ์ หากแต่ในตาของนางช่างเย็นเฉียบ เย็นจนผู้พบเห็นต้องหนาวสั่น ปลายกระบี่ของนางชี้ไปที่คอของหัวหน้าชายชุดดำ ชายชุดดำที่บัดนี้ร่างนั่งจมกองเลือดของตัวเอง มันจ้องใบหน้าของสวีอันฉี และมองไปที่สวีอี้เฟย มันพลันตกตะลึงในความงามของทั้งสอง แสงจันทร์ที่สะท้อนกับใบหน้าของพวกนางทำใจมันล่องลอย ก่อนจะได้สติจากความเจ็บปวดที่แขนและขา ความแสบร้อนนี้ไม่ง่ายเลยที่จะระงับ แม้ภาพตรงหน้าจะคือนางสวรรค์ ชายชุดดำมันเลือกหัวเราะเบาๆในลำคอ โดยมันไม่ได้ตอบสิ่งใด มีเพียงท่าทีนิ่งเงียบและหัวเราะในลำคอเท่านั้น มันทำอาชีพนักฆ่าและคนคุ้มภัยมานานเกินไป ทำให้ในใจมันรู้ดีว่าสิ่งใดควรพูด สิ่งใดไม่ควรพูด นับว่ามีจรรยาบรรณในวิชาชีพของมันอยู่บ้าง หากแต่ความชั่วช้าและจิตใจของมันต่อผู้ที่อ่อนแอนั้นควรเรียกว่าเข้าขั้นต่ำทราม สวีอันฉีเห็นดังนั้นคิดจะตวัดกระบี่อีกคราว มือของยอดหญิงงามก็จับนางเอาไว้ ก่อนที่ยอดหญิงงามจะส่ายหน้าเพื่อบอกให้นางรู้ว่าไม่ควรลงมือต่อไปอีก ศิษย์พี่หญิง เราควรปล่อยให้ที่นี่เป็นเรื่องของทางการมากกว่า ไม่เช่นนั้นเรื่องราวจะบานปลายได้ จนทำให้ท่านพ่อและท่านอาต้องวุ่นวาย สวีอันฉีเห็นดังนี้ก็นิ่งคิดครู่สั้นก่อนจะหยุดมือ นางคิดในใจตัวเองเบาๆ พร้อมมองจ้องใบหน้าสวีอี้เฟยน้องหญิงของตัวเอง เป็นเจ้ามิใช่หรือที่รีบร้อนลงมือ แขนขาพวกมันที่อยู่ตรงหน้า กองเลือดเหล่านี้ล้วนเป็นผลงานเจ้าทั้งนั้น สวีอันฉีนางถอนหายใจ ก่อนที่จะหยิบของสิ่งหนึ่งออกจากแหวนมิติและยกขึ้นเหนือศีรษะ เมื่อสังเกตดีๆจะพบว่าของสิ่งนี้คือพลุสัญญาณ หากแต่มันไม่ใช่พลุสัญญาณธรรมดา มันมีตราสัญลักษณ์ของเจ้าเมืองและอาณาจักรเก้ามังกรสลักอยู่ พลุสัญญาณส่องสว่างไปทั่วท้องฟ้าเป็นค่ำคืนมืดสว่างจ้าในทันที นี่คือพลุแจ้งเหตุของอาณาจักรเก้ามังกร ของสิ่งนี้เป็นของที่ทางการเอาไว้แจ้งเหตุร้ายไม่คาดฝันต่างๆ ส่วนหนึ่งมันได้มอบให้เหล่าจอมยุทธและสำนักฝ่ายธรรมะที่มีชื่อเสียงและบุคคลระดับสูงของอาณาจักรไว้เท่านั้น แสดงถึงคุณค่าและการให้เกียรติของทางอาณาจักรต่อเหล่าสำนักใหญ่และเหล่าจอมยุทธที่มีชื่อเสียงเหล่านั้น ที่หากมีเรื่องวุ่นวายด้วยสิ่งนี้ พวกท่านย่อมได้รับการช่วยเหลือและแก้ปัญหาโดยทางการ สวีอันฉีใช้พลุสัญญาณนี้ เพื่อให้เรื่องต่อจากนี้ฝ่ายทางการจะเป็นผู้สืบหาสาเหตุและจัดการปัญหาต่างๆแทนพวกนาง แต่ถึงอย่างนั้นตอนนี้แม้สวีอันฉีจะสังหารมันสิ้นทั้งห้าคนณเดี๋ยวนี้ ก็ไม่มีใครกล้าเอาความผิดจากนางเช่นกัน นั่นเพราะในโลกนี้ พลังและอำนาจมันคือคำตอบของทุกสิ่ง สำนักบรรจบฟ้ายิ่งใหญ่ไม่แพ้ใครในอาณาจักรเก้ามังกร แม้แต่ทางราชสำนักยังต้องเกรงใจอยู่หลายส่วน และการฆ่าสังหารคนชั่วช้าก็นับเป็นเรื่องดีต่อทางการเสียอีก ดังนั้นในยุคสมัยที่ความแข็งแกร่งคือกฎ ไม่มีผู้ใดกล้าเรียกร้องสิ่งใดต่อผู้แข็งแกร่ง และถึงแม้จะเป็นเช่นนั้น หากแต่ความแข็งแกร่งนั้นก็ยังต้องควบคู่กับคุณธรรม สำนักบรรจบฟ้ามีสิ่งเหล่านี้ จึงทำให้เป็นสำนักวิชายุทธที่มีชื่อเสียง และเป็นที่ยอมรับของผู้คนทั่วหล้าแห่งอาณาจักรเก้ามังกร ในระหว่างนี้ยอดหญิงงาม นางค่อยๆเดินไปยังเด็กหนุ่มที่สลบอยู่ มันผู้ที่เต็มไปด้วยผ้าพันแผล ในใจสุยอี้เฟย นางรู้สึกแปลกประหลาดในทันที ไม่รู้ว่าด้วยเหตุใด ใจนางจึงเต้นเร็วขึ้น เร็วขึ้น ยิ่งนางก้าวไปอยู่ใกล้เด็กหนุ่มคนนี้ นางนั่งลงข้างกายเด็กหนุ่ม ก่อนจะค่อยๆพลิกกายมันขึ้นมา นางใช้มือลูบไปที่ใบหน้าของเด็กหนุ่มช้าๆ แม้จะไม่อาจมองใบหน้าของเด็กหนุ่มชัดนัก ด้วยเพราะมีเหล่าผ้าพันแผลปิดบังไปทั่ว แต่นางก็รู้สึกพิเศษยิ่งกับเด็กหนุ่มคนนี้ อย่างที่แม้แต่ตัวนางเองไม่รู้ว่าจะอธิบายความรู้สึกเหล่านี้ได้อย่างไร และในตอนนั้นเอง เสียงหัวใจของเด็กหนุ่มมันก็ดังรั่นจนรู้สึกได้เช่นกัน เด็กหนุ่มมันค่อยๆลืมตาขึ้นอย่างช้าๆ หัวใจของมันสั่นไหว สั่นไหวอย่างที่ไม่เคยเป็น เฉียวเฟิงมันเคยคิดว่าตัวมันนั้นแข็งแกร่งและมั่นคงด้วยสตินัก ไม่ว่าจะพบเจอสิ่งใด ภัยร้ายหรืออุปสรรค มันจะจัดการได้อย่างมีเหตุมีผล และในตอนนี้เมื่อมันได้มองไปที่นาง นางผู้งดงาม ภาพที่เคยเห็นในห้วงจิต ภาพที่เจ้าหมื่นมารสร้างขึ้นของสตรีผู้หนึ่งที่ไม่ว่าจะทำอย่างไร มันก็ไม่อาจจะลืมเลือนใบหน้านี้ได้ มันเคยคิดว่าเมื่อมันอยู่ต่อหน้านาง นางอาจจะเป็นแค่ผู้หญิงหรือสตรีคนหนึ่งที่มันอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไร แต่ตอนนี้เมื่อนางผู้ตะงามตาได้อยู่ตรงหน้าของมัน มันรู้สึกได้แค่ว่าสิ่งที่เคยคิดเอาไว้นั้นผิดทั้งหมด หัวใจของมันร่ำร้องว่าทั้งชีวิตมันไม่อาจจะขาดนางได้ จากที่มันเคยคิดว่านางเป็นสตรีที่งดงาม งดงามอย่างเหนือล้ำก็เท่านั้น บุรุษทั่วร่าและตัวมันคงชอบนางก็เพราะความงามนี้ ตอนนี้มันเข้าใจแล้วว่าสำหรับเจ้าหมื่นมารนี่ไม่ใช่แค่ความลุ่มหลงในความงามของสตรี นั่นเพราะเฉียวเฟิงมันก็รับรู้เช่นกันว่า ตอนนี้ราวกับหัวใจและร่างกายของมันถูกร้อยลัดด้วยโซ่ตรวนและสายใย ที่ไม่ว่าชาติภพก็อาจจะไม่มีวันสะบั้นมันขาด เพื่อหนึ่งรอยยิ้มของนาง แม้ต้องแลกด้วยชีวิต หัวใจของมันคล้ายจะรีบตอบว่าพร้อมยอม ตอนนี้ในจิตของเฉียวเฟิงคิดนึก แท้จริงมันก็คงเป็นบุรุษโง่คนหนึ่ง มือข้างหนึ่งของเฉียวเฟิง มันค่อยๆยกขึ้น สัมผัสใบหน้าอันงามล้ำค่าของสวีอี้เฟย ยอดหญิงที่งามตระการ โดยที่ไม่รู้ทำไมมือที่ยกขึ้นนั้น เฉียวเฟิงคล้ายรู้สึกว่า ไม่ใช่แค่ตัวมันที่เป็นผู้ยกมือนี้ขึ้น ราวกับว่ามือนี้คือมือของมัน แต่ไม่ใช่มือของมัน ราวกับว่าเฉียวเฟิงสัมผัสถึงหัวใจและความรู้สึกของบุรุษอีกผู้หนึ่ง เจ้าหมื่นมาร มือของเด็กน้อยช่างหยาบกร้าน มันเป็นมือของคนที่ตรากตรำ มือข้างนี้กำลังสัมผัสสตรีซึ่งงามตระการ นิยายจบแล้วฟังตอนใหม่ก่อนใคร กดติดตามค่ะ